สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ ASICS เลยนะครับ เป็นรุ่น ASICS NETBURNER BALLISTIC เอฟ เอฟ สี่ นะครับ เป็นสีขาวดำนะครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าตระกูล NetBurner ของ ASICS เนี่ยเป็นตระกูลที่เน้น support เน้นความนุ่มนะครับ ตั้งแต่ก่อนมี FlyFoam มานะเมื่อก่อน ASICS NETBurner เนี่ยเขาจะมีเจลหน้าเจลหลังนะครับ จนมาเป็น NetBurner ที่มี FlyFoam นะครับนะฮะก็ยังมีเจลอยู่นะครับ ตั้งแต่ Gen หนึ่ง Gen สอง และที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น Gen ที่ สาม ก็ยังมีเจลอยู่นะครับ แต่พอมา NetBurner Ballistic เอฟ เอฟ สี่ ตัวนี้นะครับ เป็น Gen ที่ สี่ ของ NetBurner นะครับ เปลี่ยนคนละ way เลย <laughs> นะครับ ไปคนละทางเลยนะครับ จากตระกูลเน้นความนุ่มเน้น support เปลี่ยนไปสาย speed เลยนะครับนะแต่เจ๋งมากๆ ผมบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ ของปลอมมีไหม มีนะครับ ออกมาก่อนของแท้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีความใกล้เคียงมากเลยนะครับ ตอนแรกผมตกใจมากเลยนะ ว่า NetBurner ทำไมมา way speed อย่างนี้นะครับ ตอนแรกเออ NetBurner มาละนะครับ ออกใหม่ตัว gen ที่สี่มาละนะครับ มีอะไรให้เล่นละนะครับ กลายเป็นเปลี่ยนจาก support เปลี่ยนจากนุ่มมา speed แต่ผมบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆเลยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะนะครับ ตัวพื้นนะครับ พื้นจะเหมือนกับตัว ASICS Blade เอฟ เอฟ เลยนะนะครับ ซึ่งเป็นพื้นสไตล์ X Gradient นะครับ พื้นตัวนี้นะครับจะเคลื่อนตัวได้เร็วนะครับ จะเปลี่ยนทิศทางได้ดีมากนะครับ เป็นพื้นรองเท้าสาย speed เขานั่นแหละนะครับนี่นะพื้น X Gradient นะครับ และตัว FlyFoam นะครับปกติ ASICS จะให้มันแน่นๆนะครับ อันนี้ตัดออกเลย <laughs> นะครับ ตรงนี้คือไม่ได้ใช้เขาก็ตัดออกนะครับ เพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าเหมือนรองเท้าวิ่งยุคใหม่ๆอ่ะ ตรงกลางเนี่ยแทบจะไม่มีโฟมอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าใส่โฟมมันแน่นเหมือนเดิมเห็นนะ เราจะเห็นความหนาของ FlyFoam ที่เขาให้มาเลยนะ เนี่ยหนาตึ๊บเลยนะครับ ก็ยังนุ่มและ Energy Return ดีเหมือนเดิมนะ ตัดออกไม่มีผลนะครับ มีแต่น้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับเนี่ยเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ รองเท้ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่เบาอย่างเดียวนะครับ ดีดด้วย นะครับเนี่ยดีดด้วย Speed Touch นะครับ ตัวสีดำๆตัวนี้นะครับเนี่ยนะนี่เป็น Speed Touch ตั้งแต่ส้นเท้าไปถึงปลายเท้าเลยนะครับ ปกตินะครับ FlyFoam เนี่ยดีดเด้งอยู่แล้วนะครับ มาเจอ Speed Touch เนี่ยนะครับ ช่วยในเรื่องการออกตัวได้ดี แล้วมีความแข็งแรงมากนะครับ ด้านนอก เรามาดูตัว Speed Touch ด้านในนะครับ ตัวนี้จะมีความยืดหยุ่นมากกว่าด้านนอกนะ เพราะด้านนอกต้องกันพลิกนะครับนะฮะ ด้านในจะรองรับอุ้งเท้าเส้นกลางฝ่าเท้านะครับ นะฮะ ตัวนี้ช่วยป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับ ASICS เขาโดดเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยตรงเส้นตรงนี้นะครับ ตั้งแต่นิ้วโป้งเท้าเรานะครับ จนถึงกลางเท้าจนถึงส้นเท้า มาจะถึงเอ็นร้อยหวายหลังหัวเข่าหลังคอเส้นเดียวกันหมดนะครับ เท้าเราเนี่ยรับน้ำหนักถึงสามเท่าของร่างกายนะครับ ตรงนี้นะฮะเวลาเราวิ่งเนี่ยนะครับรับน้ำหนักถึงสามเท่า แต่เมื่อไหร่เรากระโดดนะครับห้าเท่านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีช่องว่างนะครับนะไม่มีอะไรรองรับตรงเส้นกลางฝ่าเท้าอุ้งเท้าเนี่ยลองช้ำมานะครับ ตรงนี้นะฮะหลายคนยังเข้าใจว่าเป็นที่ส้นเท้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไม่ใช่นะครับ เป็นที่ ตรงกลางเท้าอุ้งเท้าด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้มันตึงเมื่อไหร่ก็ไปถึงเอ็น เอ็นร้อยหวายเป็นรองช้ำได้เลยนะครับ ตรงนี้ ASICS เขาโดดเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ย สำคัญมากๆนะนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดรองช้ำเลยนะ ส่วนด้านนอกเนี่ยนะครับ Speed Touch จะมีความแข็งแรงมาก เพราะป้องกันหน้าเท้าพลิก ข้อเท้าพลิกนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ แต่เขาจะไม่ไม่เป็นเขี้ยวสูงขึ้นมาเหมือนตัว Sky Elite นะนะครับ แต่ก็เพียงพอนะครับที่จะมีเขี้ยวขึ้นมาเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็แต่เขาทำมันยื่นออกด้านข้างแทนนะครับ เวลาเรากดเท้าลงไปเนี่ยนะครับ เท้าเราจะยุบตัว Speed Touch จะทำงานเลยนะครับ จะช่วยล็อก หน้าเท้านะครับนะฮะเนี่ย ปกติ Sky Elite เขาจะมีเขี้ยวตรงนี้ใช่ไหมนะครับ แต่ NetBurner ไม่มีครับ ตรงนี้เขาจะออกด้านข้างและมีเขี้ยวนะครับ เพียงพอไหมเพียงพอนะครับ และตรงข้อเท้าเนี่ยก็แข็งแรงด้วย ตรงเนี้ยตรงกลางตรงปลายเท้าเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ เวลาเราเล่นลูกโฟร์แฮนด์ลึกนะครับ หรือกระโดดลงมานะครับ ตัวนี้จะช่วยประคองไม่ให้พลิก ถ้าพลิกไปเนี่ยนะครับ โชคดีก็จะบวมอยู่แค่เนี้ย ตุยอยู่แค่เนี้ยนะครับ ซึ่งบวมแค่นี้ก็ควรจะหยุดนะ ไม่งั้นเป็นพังผืดนะครับนะฮะผมเคยเป็นแล้วบวมตุยขึ้นมาเนี่ยนะครับ แต่โชคร้ายหน่อยก็ต้องไปผ่าเข่าเหมือนลูกค้าหลายๆคนนะนะครับ ใส่รองเท้าที่ไม่ support แล้วก็สุดท้ายต้องไปรักษาตัวผ่าเข่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้า safety ดีๆ ถูกกว่าค่ายาเสมอ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องหยุดเล่นด้วยนะนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ตัว Speed Touch นะครับนะฮะนอกจากรองรับอุ้งเท้าเส้นกลางฝ่าเท้าตรงนี้แล้วนะครับ เขายังยาวมาจนถึง หน้าเท้าด้านหน้าเลยนะครับ ด้วยความยาวเนี่ยช่วยในการออกตัวแถมยังช่วยกันพลิกด้วยนะนะครับเนี่ย นะครับกันพลิกหน้าเท้าข้อเท้า heel cup แข็งแรงนะครับเห็นไหมเขี้ยวขึ้นมาตรงนี้เพียงพอครับเพียงพอที่จะลงน้ำหนักแล้วตัวนี้จะล็อกข้างเท้าไว้นะครับกันพลิกหน้าเท้าได้ดีนะครับเหมือนรองเท้าวิ่งนะครับรองเท้าวิ่งก็จะมีแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงกลางเพื่อในช่วยเรื่องช่วยการดีดตัวออกเวลาเราวิ่งมันจะพุ่งนะครับและตัวนี้นะครับ NetBurner เนี่ยใส่ Speed Touch ออกมานะครับ FlyteFoam เนี่ย Energy Return อยู่แล้วเด้งอยู่แล้วคืนตัวเร็วอยู่แล้วยังมี Speed Touch ช่วยในเรื่องการดีดอีก เวลาเราวิ่งเนี่ยมันดีดเลยนะตัวนี้ซึ่งดีมากๆนะนะครับ ข้างเท้าด้านในกับข้างเท้าด้านนอกก็ยังมีเขี้ยวตรงนี้ขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับตัวนี้ช่วยล็อกเรื่อง balance ข้อต่อนะครับบางคนยืนเอียง ข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกประมาณนี้ครับบางคนยืนเอียงด้านในก็จะเจ็บเข่าด้านในนะ พวกนี้จะเห็นผลในระยะยาวนะครับจะเห็นได้ผู้สูงอายุเมื่อก่อนเนี่ยรองเท้าเขาเทคโนโลยีเขาจะไม่เหมือนทุกวันนี้นะก็จะมีพันแข้งพันขานะครับนะหรือทุกวันนี้ใครเจ็บเข่าด้านในก็รู้ไว้เลยครับยืนไม่ตรงนะนะครับเพราะฉะนั้นข้อต่อจะรับน้ำหนักอยู่ข้างเดียวนะครับจะเจ็บเข่านะครับเพราะฉะนั้นจะ ทำให้เจ็บเข่าได้ง่ายนะครับแล้วก็ ยาวอนาคตเนี่ยนะครับยาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับช่วยในเรื่องเบรกนะครับเวลาเราลากเท้าเบรกตรงนี้ก็ นี่ทำเป็นยางขึ้นมาเลยนะครับแต่ก่อนจะไปโดนตรงนั้นนะโดนตรงนี้ก่อนนะครับเพราะ ASICS เขาจะทำยางยื่นออกมาปลายเท้านะครับหุ้มยางขึ้นมาสูงนะครับบางคนใช้ปลายเท้าเบรกนะจะเป็นรูโบอยู่ตรงนี้เลยนะนะครับเพราะฉะนั้น ASICS ตัวนี้นะครับทำมาช่วยเบรกนะครับผ้าตะข่ายเบามากนะครับและใครมีปัญหานิ้วก้อยทะลุ ASICS เขาเย็บมาให้เลยเห็นไหม เย็บมาหนาเลยนะครับแล้วโลโก้ตัวนี้ก็เป็นยางนะนะครับแล้วก็มีลวดลายนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นสาย speed ที่น้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับนะฮะน้องๆ Aeolus น้องๆ Route Japan เลยนะครับนะฮะเราใกล้เคียงกับตัว Blade ของ ASICS มากนะครับ ตัวที่รองรับเอ็นร้อยหวายตรงนี้เขาทำสูงขึ้นมาหน่อยเห็นไหมนะครับตรงนี้ทำสูงขึ้นมาเวลาเราลงส้นเนี่ยเอ็นร้อยหวายเรามันจะกระแทก เพราะฉะนั้นตรงนี้รองรับเส้นร้อยเอ็นร้อยหวายเรานะครับดีมากๆป้องกันอาการบาดเจ็บ heel cup แข็งแรงมากนะครับสาย speed heel cup ต้องแข็งแรงอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเปลี่ยนทิศทางเร็วนะครับถ้าไม่ล็อกเนี่ยเรียบร้อยครับมีโอกาสล้มได้ง่ายๆเลยนะครับสาย speed เนี่ยเขาจะเปลี่ยนทิศทางเร็วอยู่แล้วนะครับถ้ารองเท้าไม่ safety ไม่ล็อกนะครับนะฮะเวลาเราถีบทีนะครับมีโอกาสล้มนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรองเท้าสาย speed ที่ครบเครื่องมากนะครับ FlyteFoam เนี่ยมันคืนตัวได้เร็วอยู่แล้วนุ่มและเด้งอยู่แล้วนะครับตัวนี้ยังมี Speed Touch มาให้นะครับทำให้เวลาออกตัวนะครับดีดมากผมบอกได้เลยตัวนี้ดีดจริงนะครับแล้วน้ำหนักเบามากนะครับผมนึกบอกว่าน้องๆ Aeolus เลยนะนะครับคล้ายๆ Blade เลยนะแต่ตัวนี้ผมบอกเลยเลยว่าดีดดีดมากๆใส่ Speed Touch นะครับสำหรับผู้เล่นที่ต้องการรองเท้า speed นะครับ safety ดี speed ดีนะครับเด้งเด้งพุ่งพุ่งเลยมันพุ่งจริงนะครับรุ่นนี้นะครับตัวนี้เลยครับ NETBURNER Ballistic นะครับเปลี่ยนจากสายสปอร์ตเป็นสาย speed เต็มตัวนะครับใครสนใจรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports วันนี้ขอจบการรีวิว ASICS NETBURNER Ballistic เอฟ เอฟ สี่ JP แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ